สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแอนจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับตัวโหมด 7 Drive Mode นะคะ ของรถ Mitsubishi HEV นะคะ ซึ่งรุ่นที่แอนพามาดูนะคะ จะเป็นรุ่น Mitsubishi HEV ตัว Cross นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชัน 7 Drive Mode นะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของตัวที่สามารถที่จะปรับการใช้งานนะคะ ให้เหมาะกับทุกสภาพถนนของประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับคนไทยนะคะ แล้วก็ถนนที่บ้านเราเลยนะคะ จะแบ่งออกเป็นนะคะ 7 โหมดนะคะ ซึ่งจะมี 2 โหมดหลักนะคะ แล้วก็ 5 โหมดย่อยค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเข้าสู่โหมดหน้าหลักแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมากดนะคะ เป็นในส่วนของตัว Drive Mode นะคะ ซึ่งตัว Drive Mode เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะแค่คลิกขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงด้วยการคลิกง่ายๆเพียงปลายนิ้วเองนะคะ ก็คือในส่วนตัวนี้นะคะ สามารถขับเกียร์ D นะคะ ไปได้เลยนะคะ D เดินหน้าแล้วก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ ปรับตัวแรกนะคะ โหมดหลักค่ะ คือโหมด Charge Mode นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นการเปิดชาร์จนะคะ ให้รถนะคะสามารถที่จะปั่นไฟนะคะ เข้าไปที่แบตเตอรี่ของเราค่ะ และโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ก็คือเราใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ 100%นะคะ ซึ่งสำหรับโหมดนี้นะคะ จะประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ ใช้ได้ดีที่เวลาเราขับเข้าเมืองนะคะ หรือที่รถติดๆนะคะ ตัวรถจะชาร์จไฟเข้าเองในทุกๆ ครั้งที่เราเหยียบเบรกค่ะ โหมดถัดไปนะคะก็คือ Wet Mode ค่ะ โหมดนี้นะคะเหมาะสำหรับการขับขี่ถนนที่เปียกนะคะ หรือว่าน้ำท่วมขังเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากฝนตกหนักค่ะ จะทำให้เรานะคะรักษาเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถ ขับขี่ปลอดภัยได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะก็คือโหมด Gravel นะคะ เป็นโหมดที่สภาพถนนที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าเป็นทางถนนที่ไม่ได้ลาดยาง เป็นทางลูกรังนะคะ หรือว่าบ้านเราเรียกว่าทางขี้ดินแดงนะคะ และโหมดต่อไปเลยนะคะก็คือโหมด Mud ค่ะ ซึ่งโหมดนี้นะคะเหมาะสำหรับสภาพถนนที่ไม่ดีอีกเช่นกันค่ะ แต่มีความจำเป็นที่เราต้องใช้กำลังที่มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นขับบนถนนหรือเป็นดินนะคะ ที่เป็นโคลนตมนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้มากเลยค่ะ และโหมดการใช้งานอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ Tarmac นะคะ ตัวนี้จะเป็นโหมดนะคะที่เหมาะแก่การขับบนถนนลาดยางที่แห้งนะคะทำให้มีสมรรถนะและกำลังส่งได้ดียิ่งขึ้น รักษาเสถียรภาพการทรงตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น เหมาะแก่การขับลาดยางทางไกลๆนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ และโหมดสุดท้ายคือโหมด normal นะคะ ก็คือการขับขี่ปกติค่ะ และนี่คือในส่วนฟังก์ชันออปชันนะคะ ที่จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ เวลาที่เรานะคะไปกดที่ตัว Drive Mode ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับการแนะนำการใช้งานนะคะตัว Drive Mode หรือว่าตัว 7 โหมดนะคะ ในรถ Mitsubishi HEV Cross รุ่นนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเหมาะกับคนไทยนะคะ แล้วก็สภาพถนนบ้านเรามากๆเลยค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถที่โทรได้ที่เบอร์ 081 ค่ะ 876 4968 นะคะ แอนค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถก็สามารถ inbox ทักมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ